มาอ่างแน่ ปาดนี่ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองของสระนี่ค่ะหน่วยนี้400ค่ะ คุ้มแล้วเฮาบื้อที่สุด
เอาเมียบ้านแล้ววะ
ในที่สุด
ตัวที่สองเหรอ
<laughs> ตัวที่สองของเฮาวะ
ถุงมาใส่วะ
โอนตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะ400นะ
คุ้มแล้วไปกินปลาเผาแล้วพี่น้อง
เผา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  ลีลาแห้ง
เออ เออ
เออ
มาแล้ว
เออมาตั้งพี่แน่ โอ้ย สุดยอดตัวนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะมาพบกับสาวนิดบาโรสเกาเดอร์ค่ะเป็นน้องอีสานพาลุยลุยทุกไม้ค่ะวันนี้มาสูบน้องเนาะค่ะน้องที่ไอายเฉิดเล่าเมาไว้ค่ะพี่น้องมูลค่าหลายสิบล้าน
มาแล้วพี่น้อง
<laughs> มาสูบปลาปิ้งค่ะมื้อนี้กลับมาลุ้นน้ำกันเนาะเฮาสิมีพอตัวใหญ่บ่สิได้ปลาอีหยังแน่เนาะค่ะก็จะได้กะรอชมคลิปว่า
ที่ได้ปลาคือได้ปลาทางงัวเนี่ยเฮาปลาทาง
<laughs> เห็นปะ
เออ
อยู่ใกล้ๆกันนะเนาะ
เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่คือสิเอา
นั่น <laughs>
ไม่หน่อย
บอกไปเรื่อย <laughs> จะได้การลุ้นไปน้ำสาวนิดเด้อค่ะว่าลุ้นค่ะวันนี้สิมีปลาใหญ่บ่เนาะค่ะจะได้กับก่อนชมคลิปค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์น้ำค่ะไปเลยจ้าไปชมคลิปด้วยกันค่ะวันนี้ มาจากไหนท่านประธาน
ฮะ
แต่ตามีว่าปลา
นี่
มีตั้งเฝ้าคักๆปลาเฉิดปลาผลค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ จุงกะ
พิจารณาได้เห็นจักโตแล้ว
เห็นหางไป
มีอยู่นี่
นะ
มีอยู่ติ
มีอย่างเดียวเริ่ม้อ่ะ
โอ คุณปลาดุกค่ะ แต่ว่าสีดังๆปลาคือสีดังๆเนาะ
ปค ปค
ปลามันเป็นโรคปลามันอากาศมันเย็น
มันหนาวเนาะมันหนาวกับท่านหันค่ะ
ปลาตื้นอากาศ
ไปกับทานรุ่นช่วงน้ำบกค่ะพี่น้องจับเบิ้งปลา เดี๋ยวเบิ้งอยู่นี่มีแต่ใส่ปลาเข้มค่ะหลายกระโดดน้องๆน้องแหนงอยู่นะ โอน
รถตะกี้มาตรงแม่เนี่ยปลาเทียบมันไปกว่า
มันมาหลายดอกวะ
นะ แม่
เอา ถ้าเข่งก็ที่อยู่วะล่ะ หูนี่นี่นั่นไอ้ อันนั้นมาเร็ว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  เอา น้ำป่าท่านมาเนาะผู้สูงไว้เนี่ยเนาะ โอ้โอ้ อุ้ยคอยไง
โอ้
กินต้ม ปาดนาคอยพอดี
ไอ้คุ้มแล้ว400
เอาเบารถกับพ่อเบารถนะ นี่ค่ะ
คุ้มแล้ว
สาหน่วยนี่400เด้อแต่ได้มาคอยไงสองตัวละ
ไปทาง
ปาดขอสั้นนะแม่
พูดใช่ไหม
วุ้ยวุ้ยวุ้ย หุ่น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 
ใส่ใส่
ว่าไงเลย
ใส่ถังใส่ถัง
สาดข่อยน้ำสาดข่อยน้ำ เอา
เอาวันนี้นะใส่อยู่
รู้เด้ไปแล้วขังแนวขัง
มาที่คอยเย็น
พี่ไอ้ยังนะพี่ โคนตัวนี้ก็คุ้มแล้วนะ400นะ
คุ้มแล้วไปกินปลาเผาแล้วพี่น้อง
เผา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 
อันนี้จะเอาไม่เงี้ยนี่
ไปหุ่นแนวขังแนวขัง เอาจับอยู่วะ
แต่บ่ค่อยใหญ่หรอกลูก
เกี่ยวบุยู ไงแรง
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ ได้กินว่าเจ้า
คุ้มแล้วนี่สองตัวนี่
โอ้สองตัวค่ะพี่น้อง
จับปลาบ่เป็นกับจับเป็นมื้อนี่ล่ะ
เอามาอ่างแน่ ปาดนี่ตัวที่สองค่ะ
เอาไปโยนลงสาพุ่นติ
ตัวที่สองของสระนี่ค่ะหน่วยนี้400ค่ะ คุ้มแล้วเฮาบื้อ
เอาแม่บ้านแล้ววะ
นั่น แลนมาหาอยู่ทอเลยว่ะแม่เอ้า แต่จับมือสองเอาเย็นรับปลาสอง่มือแม่มาอยู่จ่อย
นี
ไปโอ้โห
นั่นน่ะอู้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  เอาคือหลายแท้
ไปล่ะ ย้อนนะพี่ย้อนเลย
ยอดหน่อยยอดหน่อยดิ นั่นเอาแบบพอมึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยหุ่นลงลางจ่อยนั่น มักบาวเฉิดแท้เนาะปลาคอยไงนี่
เอ
จับปลามือเดียว
ให้เบิ่งทุกคนทุกคนนะ
เอาคือหลายตัวแท้ตาหน่อยหน่อย เอานำแต่คอใหญ่แล้วหันคนน่ะ
นี่ ก่อน
เออ
อีหวนเขาตาแล้วเว้ย นี่
ไปอีกแล้วไปอีกของาน
อีกนะปุ๊บไปเลย
ปลาคอใหญ่อยู่ในโอ่งนะคะ มาติจับได้
แล้วต้นพอแน่น่ะหัวตีทะเลอยู่นั่นป้า
หุ่นเบิ่งเนี่ย
นั่นป้า ป้าลุย
โอ้ยบายป่าหุ่นมาผลมาผล นั่น
โอ้ยมาเอาเร็ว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 
เออขึ้นมาแล้ว
เจ้าของจับอยู่ดิ
เอ้ยโอ้ยน่าว่าน่าขึ้นไงท่าน่ะ
เนี่ย
ไปอีกแล้วเอา
แม่
เออ
เอาบ่อยู่บ่อยู่ตัวใหญ่แฮะ
หุ่นหุ่นหุ่น
บ่อยู่
ลีลาแฮะ
เออ
เออ
มาแล้ว
เออมาตั้งพี่แน่ โอ้ย สุดยอดตัวนี้
ข้ามบ่หนเลยเนาะพ่อ
ป้าดบอ400ได้ยักตัวแล้วพี่ไอ้ไรเหรอเนาะ
ก็ครับ ที่หาหกตัวแล้ว
พี่หาหกตัวแล้วค่ะจะพอใส่ไง
แล้วพุ่มแล้ว
นั่นไอ้มาแล้ว อยู่แล้วบัด โอ้ย
ดูบ่เห็น
<laughs> เอา มือหนึ่งค่ะกระซ่าป่าค่ะ
อ่า
เขาว่าต้องจับตัวใหญ่
เนี่ยถ้าจับตัวน้อยๆเอา
ตัวหน่อยก็พอ นี่ค่ะพี่น้อง
ฮะ
นี่หางมันเนี่ยหัวมันอยู่ไหน เอ้ยบ่ผาดบ่หลุด ได้บ่ ห้ามพลาดนะอยากอายเพิ่นนะ <laughs> โอ้ยเนาะ ไปละค่ะน้ำไปเอาเลยนะ
เสียงเบารถจับปลาใหญ่บ่อยู่นะ
บ่ นั่น <laughs> อุตส่าห์เพิ่นนอนนั่นเอาไว้ให้จับอย่างดี
เอาตัวสวยๆว่า
ปิดไว้ปิด
อุ้ยคือได้หลายอยู่เลยเนาะ สะหน่วยนี่บ่หน่วยบ่ใหญ่ค่ะแต่ว่าซื้อมาในราคา400ค่ะพี่น้อง เกินขาดอีหลี ในอันที่ค้างปลาข้างบนมีแต่ตัวใหญ่นะจ๊ะ นี่เขาก็เก็บเป็นปลาสลิดปลากระดีค่ะ ไปเตะเดียวทอด
ปลากระดีแต่ปลาหมอไม่ค่อยเจอนะ
ปลาหมอไม่เจอมันฉลาด ออกไปหมดแล้ว น้ำบกละค่ะ มาเด้อมาเด้อฝ่าวเด้อ
ปิดเครื่องบ่ได้เด้ปิดเครื่องปั๊มน้ำพังลงมาเลยดิ
ปลาสลิดกระเด็ดเดียวทอด อู้นี่แม่ตัวบางใหญ่นึงอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบจับปลาดุก
สลิด ไอ้สลิดตัวบางใหญ่นึง สลิด เด็ดเดียวค่ะ ทอด
สลิดไทยด้วยนี่
กรอบ สลิดไทย
มันสลิดนอกเลยสลิดไทย
เอา เต้ <laughs> มันมีสองสลิดป่ะ
นะ สาม
สาม
นี่สลิดจกความมาหนึ่ง
โอ้ เรียนบทจบค่ะ ไง
เอาคนเหลือจับปลาได้บ่
คอใหญ่บ่อู้ หุ่น
มันมุดขี้ต้มอยู่
อยู่
ซูมเด้อค่ะภาพบ่ค่อยชัด
ของเจ้าอยู่งานเดิมคน ว่าถ้า คนระเบียบ
เอาค่อยที่ต้ม
นี่ในที่สุด ในที่สุด
ตัวที่สองเหรอ
<laughs> ตัวที่สองข้าววะ
ถุงมาใส่วะเอาถุงมาใส่งานนี้
ตัวได้ไปแต่เสียบโอ้ย โอ้ย <laughs> จะได้กินวะล่ะ อู้หลายตัวเลยดิ ตัวใหญ่ยังไม่มีค่ะ
บ่ได้ล้างแล้วใส่
หลายตัวแล้ว
ปั้นไหนวะนั่นเลยของน้ำไหลไป
ทั้งขี้ต้ม
หลายกว่า10 โลเลยอยู่นี่
4 โลกับคุ้มแล้วนะ400นะ
นี่แล้วก็ขายโบ
เป็น10 โลค่ะ อุ้ยตัวใหญ่อีกแล้ว
เอาฝน
อ๋อมันอยู่ในขี้ต้มว่าให้
เอาไป
โหว่าผลได้ตัวใหญ่
นี่
<laughs> ว่าผลเมียได้เลย
เลยจับสลิดเลย
มันสิมุดอยู่ในขี้ต้มนั่นล่ะป้า
มืออาชีพลงไปแล้ว ของแท้ ปลาอ้วน กำได้2-3 ตัวนะขี้ตุ่ม เรียนวิชาแน่บาวโลด
มันก็ลงไปหา ลงไปไกล
มันขึ้นคอนใส่มัน ซ้ำจักหน่อย
ขันปลาไหล เอา ฝนได้ละบ่ฝนได้แล้ว
ว่าเรามาปีแล้วบ่ฮะนี่
อุ้ยอุ้ยออกแล้วพี่ไอ้นั่น เอียนใหญ่อ่ะ
บ่ไปใส่ดอกมาหอดที่แล้ว
โอ้
เอาไปเฮ็ดเจียวเฮ็ดใดตัวเดียว
มีมัว
มันเป็นแผล
ไหลใหญ่ค่ะ เหลืองงามอลามแท้
โอ้ยมันเป็นอันนี้เพราะแต่มันไปบ่ได้เลยสั่นเนาะคันใด
<laughs> มันมีฝีมือนะ
ไปย่าง
ย่างย่าง หวาน เต็มถังเลยนะคะเอ้า เสียนได้ยัง
มันหลายได้
โอ้เห็นไหม เท่เลยป่ะพ่อ เอ้าได้กบผุนมารถได้กบ โอ้ หวาน <laughs> ตายจ่อย อ่านเอ้ย หมันแต่ผู้เดียวแท้ฮะนะ
นี่
นี่เว้ย โอ้โหเต็มตา
พอดีกิน
<laughs> อุ้ยสะนี่แม่
พอดีกินพอดีกิน
เกินขาดเนาะพี่ไอ้เนาะ
เกินขาดพี่น้อง400
400
เกินขาด
ได้4,000ผลละในถัง <laughs> ว้าย
ต้มสู่พี่น้องกินย่างสู่พี่น้องกินบ่ขายเด้อ ตะเนียตะยากันมาเด้อ
อันนี้เด้อ เอาใส่หน่อย
ก็สิลากตะวัดก็สิลาก
ดิโอ้
โอ้กบ
กบหนึ่งชีวิต ติดใจมันวะ
ใส่กบนี่ เก็บปลาบ่หมด
เก็บปลาบ่หมด เต็มถังนี่เลยอ่ะ สี่คนเดียว <laughs> แต่เราอยากของสาวเพื่อเสียใจ
โอ้กูได้จับปลารดได้
มันมีปลารดตัวหนึ่ง ว่าหอนเรื่องปลารดพี่น้อง
กิโลละ900เด้อ
บารดอยากกินปลารด แดดเดียวหลายลงสื่อตลาดป่า กิโล900ค่ะ ว่าสันนิดเลยว่าอยากเทื่อเดียวพ่ออย่าพ่อสองเทื่อเด้อ <laughs> ซื้อกินเทื่อเดียวพ่อปลารดโล900นี่ <laughs>
คือเนื้องัวมันบ่แซ่บบ่เก่า
เนาะ อ่ะ พอแล้วค่ะ เอาไว้ไปเสื้อเป็นแนวแนวว่าซะ
ยังเหลือหลายอยู่
เนาะยังพอมีอยู่กะเอาซ้ำนี้ก่อน
ก็เหลืออยู่เนาะเหลืออยู่ค่ะแต่แค่บ่เบิดดอกคิดว่านะ
เดี๋ยวก็จะขึ้นบ้านนะคะ ไปล้างปลากัน
หลายเด้อ
อันนี้ไว้เพื่อนเนียน
ลอยคุ้ม
ล้างปลาอยู่บ้านนะ
ล้างปลามัน
แนะนำก่อน
ผลงานมื้อนี้เทน้ำออกแล้วอุ้ยปลาจักโลพี่ไอ้ ขาดการวะ
น่าสิ10โลขึ้นน่ะ
10ไปเนาะ
10ไป
ถึงบ่
ถึง10ถึงเหลือ10ประคอมตัวใหญ่
อุ้ย
ผลงานของเรา400เด้อพี่น้อง
ปลาหลิน
อืม
เหมาสระในราคา400เนาะ
ตกใจ
โอ้โอ้โอ้
อยู่เนาะตายอยู่เนาะ
คุ้มค่าแล้ว
แล้วมันสิอยู่อ่ะ
เออว่าอยู่ละ
การจับปลา เทคนิคการจับปลาเขาบ่จับแห้ง
เอารถ
มันบ่โดดป่ะฮะ
ประมาณโล4โล5
เทคนิคการจับปลาเขาจับค่อย
อืม
งาน
ๆเขาบ่จับแห้งตัว
จับมาตัวใหญ่จับตัวใหญ่นะ
ไป
บอล
อันนี้แบงพูดมันวะ
จับไปเบิ่ง
จับไปเบิ่งโอ้ว่าแต่แบงพูดแต่เอาเมียปลาลิ้นใหญ่อะ
ชื่อ
ปลาลิ้นใหญ่หรือปลาช่อน เออถูก
กูล่ะ
ให้เขาปวดครับเออ
โต1 2 3 4 5 6
มื้อนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้
จักโลน่ะรถกา
ใช่เนี่ย
เดี๋ยวนี้อยู่นี่นะที่นี่แล้ว4 กิโล5 กิโลละปลาคอ
หาโลหาโล
นั่ง
เอาละหาโล
เสื่องอยู่
โอ้พี่โอเค
ใส่
นี่กำลังคุ้มอยู่นี่
เออเอา
โอ้ยเสียนอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
กำ
ค่าซื่อๆหรอก
เออ
การจับปลา
ปลา
โอ้ยเรียบเลยนี่
เออ
1 2 3 4 5 6 7
แค่ปลาคอใหญ่กับไก่แล้วเนาะคุ้มคักค่ะ
6 โลหรอ
พี่เรียก
บุญเลยแต่ทำนี่ละเอ้า
กระซ้ำเจ้าของน่ะล่ะ หุ่นโอ้ยผงดงดงพอได้น้ำผงดงดง
ถึงน้ำเย็น
ปลามันตื่นน้ำอ่ะ
นี่อันนี่จะใส่ใหญ่เนาะใส่หน่อยอยู่ในถังค่ะเดี๋ยวสิได้เอาทอพญานาคไปส่งเพิ่นเพิ่นสิเอาไปสูบต่อค่ะแต่คลิปนี้ก็สิขออนุญาตลาไปก่อนเนาะถ้ามาสูบน้องจับปลาค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปจัดการในเข่ง
เมนู
พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะจาก
แล้วแต่ละรถดอก
ที่มีให้สารพะลุยลูกทุกไม้ตลอดมาเด้อค่ะพอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้เหมือนเดิม
มันเด้อ
บ่าวฝนอีสานบ้านนาพาลุยกล้วยสายมันทุ่งสาวนิดบ่าวรถอีสานพาลุยลุยทุ่งไม้กับสิขอรับพี่น้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กินปลาเผาด้วยกันด้วยพี่น้อง
กินทิพย์ <laughs>